เรียนที่ไหนก็เหมือนกันจริงเหรอ ผมบอกให้เลยครับว่าไม่มีทางเหมือนกัน เอาอย่างในเคสของผมนะ ผมยกตัวอย่างให้เลย สมัยผมเรียนมต้นเนี่ยผมเรียนต่างจังหวัด แล้วพอมปลายผมเข้ามาเรียนในกรุงเทพ ความแตกต่างที่เห็นชัดๆเลยนะครับ ตอนเรียนต่างจังหวัดเนี่ย ตอนกลางวันเรียน ตอนเย็นออกกำลังกาย เตะบอลเล่นปิงปอง กลางคืนนอน แต่พอมาเรียนที่กรุงเทพความแตกต่างคืออะไรฮะ กลางวันเรียนพอกลางคืนเหรอ นั่งดูตามห้องเพื่อนครับ หอพักอยู่หอพักเดียวกันหลายคน ดูเลย ห้องใครแม่งเปิดไฟอยู่วะ แม่งอ่านหนังสืออยู่แน่เลย เชี่ยยอมไม่ได้ ผมเนี่ยถึงขนาดที่ว่าต้องเปิดเข้าไปดูอะว่าห้องของเพื่อนแต่ละคนอะพวกมึงอ่านอ่านหนังสือกันอยู่ว่าห้องที่เปิดไฟอะเพราะอ่านหนังสืออยู่นั่นหมายความว่าไง ยอมไม่ได้ครับ เพราะแต่ละคนก็ต้องเอนทรานเหมือนกันหมด เนี่ย ถ้าเขาเอ็นติดเราเอ็นไม่ติดซวยเลยครับ เราก็เลยต้องฟิตตามเข้าไปด้วย เนี่ย เอาแค่สภาพแวดล้อมก็ต่างกันแล้ว แล้วอย่างนี้สมัยผมเป็นคะแนนสอบเอนทรานอย่างเงี้ย คือหนึ่งปีมีครั้งเดียวที่นักเรียนนักศึกษาแต่ละคนก็จะมาสอบเลือกมหาลัยที่ต้องการจะเรียน ซึ่งก็แน่นอนครับว่ามหาลัยอันดับต้นๆ จุฬาธรรมศาสตร์เกษตรรามาลาดกระบัง คะแนนสูงปี๊ดสูงมาก ถามว่าทำไมถึงสูง เพราะการแข่งขันมันสูง แล้วทำไมการแข่งขันมันสูง เอ้า ก็เพราะคนเรานี่แหละ คนในประเทศไทยนี่แหละ ให้มูลค่ากับมหาลัยเหล่านั้นเยอะ มันตามหลักเศรษฐศาสตร์เลยครับ demand supply demand มีเยอะ supply มีน้อย มูลค่ามันก็สูงขึ้นเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นคือผมมองแค่ว่ามันก็แค่การยอมรับอะครับ คือพอคุณไม่ได้จบจากมหาลัยอันดับ top top พวกนั้นน่ะ มันแค่ยอมรับเท่านั้นเอง ว่าคุณไม่ได้จบจากที่ตรงนั้นมา แต่คุณต้องอย่าลืมนะครับว่าการประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าคุณจบที่ไหน มันขึ้นอยู่ว่าคุณน่ะจะทำให้ประสบความสำเร็จหรือเปล่า ตัวคุณน่ะจะทำมันหรือเปล่า การจบจากมหาลัยอันดับต้นๆ มันเป็นแค่ตัวเพิ่มโอกาสให้เท่านั้นเอง แต่ประเด็นหลักมันก็คือตัวคุณอยู่ดี มีเยอะแยะไปครับ เด็กราชภัฏเนี่ย จบมาเป็นเจ้าของกิจการ จ้างเด็กจุฬาจ้างเด็กธรรมศาสตร์ไปทำงาน ไปเป็นเจ้านายเขาอีกด้วยซ้ำมีเยอะแยะ เนี่ยครับ มันอยู่ที่ตัวคุณเลย คุณอยากสำเร็จคุณก็ทำขึ้นมาให้มันเกิดขึ้นเอง